มาเต้นแรงเต้นการู้ไหมละจ้าฉันทำมาหาตัง มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋า
มีเงินเข้าหรือวิ่งออกแล้วแม่มึง
เต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้นและฉันเป็นกองกลาง
เงินเข้าหรือเงินออก
รวยบ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวย
หรือเงินยังไม่เข้า
บ่าแล้วรวยบ่าแล้ว
แต่ว่าเงินออกตลอดเวลา
ใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย อยากรู้ไหมเจ้าว่าเงินมาจากไหน มันถึงได้ไหลมาเท
ชุดเนี้ยก็ขาย
มา อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ อย่ารอช้าเร็ว
ชุดใส่แล้วเฮงของครูติตา
ฉันจะพาคุณไป
เนี่ยพอตอน เอาไปโพสต์ขายไม่ซื้อแต่พอจะใส่ที่ตัวอยากได้อะแม่ชุดเนี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย เฮ้
บ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวย
บาแล้วรวยบาแล้วรวยบาเอาบ้าแล้วรวยอะ
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
มีสติเป็นไงคะ
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ช่วยหน่อยค่ะ ร้องให้ช่วยทั้งวัน
บ้ากับไอ้เชอรี่
มึงไม่ช่วยเองแล้ว
แค่เส้นบางบาง ถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จ
ทำบุญหน่อยค่ะมีเงินเยอะแยะช่วยทำบุญหน่อยค่ะ
พอบ้าแล้ว
ถ้าทุกคนที่บอกให้มึงทำบุญแล้วมึงต้องทำทุกคน
เห็น
2,000 คน
บ้าแล้ว
ทำแค่คนละพันนะเอาคนละร้อยพัน 2,000 คนวันละ 200,000
แล้วรวยบ้าแล้วรวย
เจริญแล้วแม่มึง
มองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ทำไมไม่ทำเองล่ะลูก อยู่แถวนี้ล่ะลูก
บ้า
อยู่แถวนี้เดี๋ยวเผื่อมีต้องมีชิมมีอะไร
จ้างฉันทำมาหาตัง
ไม่ต้องบอกบุญแม่แม่อยากทำอะไรเดี๋ยวแม่เลือกเองเนาะแม่มีสมองแล้วแม่มีนิ้วเดี๋ยวแม่คลิกแม่อยากทำบุญอะไรแม่คลิกเองขอบคุณที่แนะนำ
ฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมาก
นะ เม้นเยอะเหลือเกิน
กองรัง บ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวย
เอาชุดเมื่อวาน
บ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉัน
กินค่ะโปรตีน5 หมู่
ไหมคะว่าฉัน
กินแล้วผิวดีหน้าเด้งหน้าเด็กสุขภาพดี
รวยบ่าแล้ว
เข้าใจไหมคะซกเล็ก
บ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหม
มันไม่ใช่แนวอ่ะ
แล้วรวย
ขายของออนไลน์มันไม่ใช่แนวอ่ะ
ฉันจะพาคุณไปบ้ากับ
แนะนำคนอื่นมันไม่ใช่แนวอ่ะ แนวมึงคืออะไรวะ ฮะสมฤดี แนวมึงคืออะไรวะคือยืมเงินคนอื่นเขาคือไม่มั่นใจยุคนี้ไม่ทำออนไลน์ตายอย่างเดียวครับพี่น้องรองานเปิดเหรอคะฝันเลยค่ะรอธุรกิจโตเหรอคะเราเปิดหน้าร้านเหรอคะพลาดแล้วค่ะ ดิฉันเตรียมตัวมา4 ปีแล้วนะคะ4 ปีแล้วสำหรับโลกออนไลน์นะคะเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์มา4 ปีแล้วหน้าร้านไม่เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะดิฉันเช่าบริษัทอยู่นะคะสำหรับ Store Magic World เช่าไว้เฉยๆ ของก็ไม่ได้มีเก็บอะไรเช่าไว้เฉยๆ ใช้บ้านตัวเองก็ได้แต่มันวุ่นวายก็เลยไปเช่าแยกนึกออกปะเช่าไว้เฉยๆเพราะเราไม่ได้ทำอะไรพนักงานก็ไม่มี โอ้ยต้นทุนแบบนี้ไม่ชอบหรอคะชอบลงทุนเรี่ยราดหรอคะงงจังเลย ฮะยังไง โอ้ยงงไปหมดงงจริงๆงงจริงๆอาโจสร้างคนอื่นมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านปลดหนี้เป็นสินกันเยอะแยะเอาไม่ชอบไม่ใช่แนวชอบแนวไหนคะแนวนี้ทั้งชีวิตหรือว่ายังไงงงไปหมด หอมมัน อร่อย เป็นโปรตีน5หมู่ที่กินแล้วจะต้องร้องไห้คือมีความ firm มีความอร่อยเหมือนชานมโกโก้ไข่มุกนะคะอันนี้คุณสตาร์กินแบบว่ารสโกโก้นะคะ คุณอาจจะแบบน้ำตาไหลในความอร่อย คุณสิตากินวันละ 2-3 ซองก็คือป้องกันไวรัสอะเนาะกินอะไรก็กินครบ5หมู่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสุขภาพเราดีอะค่ะ อะไรก็ทำเราไม่ได้ อร่อยค่ะสี มันไม่ใช่แนวอะค่ะครูจ้ารอเปิดงานนะลูกนะเดี๋ยวอ้าแขนรับที่หลังได้นะคะสองคนนั้นสองคนนี้สองคนนั้นสองคนนี้เม้นคนนั้นเม้นคนนี้ชีวิตดีไปถึงไหนล่ะตัวเองอะไม่เอาเวลามาพัฒนาตัวเองวะเอาเวลาไปส่องคนอื่นอยู่ได้เห็นเม้นดารา ชีวิตซุปเปอร์สตาร์สายเผือก ดูทุกเรื่องเรื่องทุกคนแต่เรื่องตัวเองจะเอาไงให้รอดนึกไม่ออกค่ะวันนี้คุณตามมาบอกทางลัดสำหรับใครที่อยากจะทำออนไลน์กำลังอยากจะเริ่มต้นนะคะอยากจะขยายและมีรายได้เลยนะคะแบรนด์ของเราเปิดมาเข้าปีที่4แล้วโดยที่โอ้โห ต้องบอกว่าพวกคุณแต่ละคนนะคะทำงานง่ายมากเพราะคุณสิตาออกมาทุกวี่ทุกวันค่ะคุณมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ด้านดีค่ะกินใช้สินค้าให้โลกเห็นนะคะเรียนรู้วิธีคิดของครูสิตาครูสอนอะไรสำเร็จยังไงติดกระดุมเม็ดแรกคุณตาสอนหมดนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้แม้คุณลงทุนแค่ 3,500 บาทพี่เลี้ยงของคุณนะคะพี่เลี้ยงของเราเนี่ยพร้อมจะแนะนำคุณว่าเรียนยังไงคุณจะประสบความสำเร็จนะคะที่สำคัญคือเริ่มต้นแค่ 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาทสามารถรับตัวแทนจำหน่ายได้และเมื่อคุณมีตัวแทนจำหน่ายอะค่ะตัวแทนคุณเข้ามาเยอะไม่ใช่แนวแม่หนูไม่กล้าหนูไม่รู้จะรับใครเอาไปเป็นขี้ข้าเขาต่อไปนะคะไปช่วยขายช่วยโพสต์ก็ได้ค่ะแบ่งกำไรให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเติบโตวันนี้ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อ มีหนี้ตลอดชาติหรือทำงานจนถึง60แล้วก็ตายหาปัจจุบันไม่รู้จะได้กลับไปทำงานหรือเปล่าตอบไม่ได้จริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยเลือกเลยวันนี้เอาพูดตรงๆมนุษย์ไม่ชอบให้ใครพูดตรงหรอกเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเฮ้ยโลกจริงๆมันบังคับเจฟเบซอสนะคะเจ้าของ Amazon.com เขาเตรียมการมาตั้ง 7-8 ปีแล้วเป็น10 ปีแล้วที่เขาเอาคนเข้าสู่โลกออนไลน์ นึกออกปะ แต่คนธรรมดารอก่อนมึงเดี๋ยวค่อยแล้วกันตอนนี้โลกบังคับมึงขนาดนี้มึงยังไม่เอาตัวเองเข้าออนไลน์อีกเหรอ และการขายของทั่วไป ไม่ได้แล้วค่ะคุณจะสต็อกเป็นล้าน2 ล้านบอกเลยเตรียมตัวขาดทุนเตรียมตัวตายยังเขียดค่ะยุค 5G ไม่ใช่ยุคที่สต็อกของ ใครสต็อกของใครรวยเจ้าของรวย คนที่กองของตายค่ะไม่ใช่ยุคของการขายโจงๆค่ะ ครูตาสอนหมดค่ะว่าต้องทำอย่างไรใครที่เรียนกับครูถ้าเรียนหน้าเพจด้วยเรียนหน้าเฟซด้วย ขายของได้ทุกคนค่ะและแบรนด์เราคุณเห็นไหมคะโอ้แจกกันทิ้งแจกกันขว้างกำไรทั้งนั้น คนที่ทำกับครูค่ะครูบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีต้นทุนสักคนหนึ่งทุกคนทำแล้วได้กำไรไปหมดตั้งแต่แรกแล้วจริงไม่จริงถามพวกเขาดูค่ะ แบรนด์ครูค่ะบางคนเข้ามายังไม่ถึง1 อาทิตย์คืนทุนไปหมดแล้วค่ะ ทุกอย่างคือฟรีของที่บ้านคือฟรีหมดค่ะนี่คือแบรนด์ของครูสิตาสายเสกของจริงเป็นเช่นไรอยากรู้คำตอบเริ่มต้นแค่ 3,500 บาทสูงสุดไม่ถึงแสนค่ะสูงสุดประมาณ 85,000 86,000 แล้วแต่คุณเลือกสินค้า ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวทั้งชาติค่ะแบรนด์อื่นคุณต้องลงแล้วลงอีกลงซ้ำลงซ้อนลงซับลงซากค่ะ คุณจะเอาสินค้าไปขายก็ได้แน่นอนค่ะระหว่างที่คุณขายมันจะต้องมีคนอยากมาเป็นตัวแทนกับคุณคุณห้ามได้เหรอมึงอยากเป็นตัวแทนกับกูเดี๋ยวกูได้กำไรน้อยเอาอีกนี่ใจร้ายเขาก็ search สิเขาอยากขายสินค้าชนิดเนี้ยเขาจะไปต้องสมัครกับคุณไหมล่ะถ้าคุณไม่รับตัวแทนเขาก็ไปสมัครคนอื่นดิโลกออนไลน์มันแค่ปลายนิ้วอะ มามัวนั่งงงงงงไม่คลิกสักทีหน่อยเหรอแกดูแต่หนังน้ำเน่าง่ายทะเลแปรใจแกก็แปรเปลี่ยนไปตลอดเวลารู้ทุกเรื่องเลยดาราเนี่ยลองเห็นภาพตัวเองสิว่าตอน60มีชีวิตดีขนาดไหนแล้วถ้ายังเลือกเส้นทางสายเดิมอะ ธุรกิจตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่งานที่ทำอยู่เป็นไงแล้วลูกมั่นคงหรือล่อแร่ มีแนวโน้มว่าบริษัทจะเปิดไหม การันตีหรือเปล่าว่าโลกมันจะหายไป การันตีไหมว่าจะกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม พองานเปิดทุกอย่างจะเปลี่ยนใหม่หมดค่ะ AI จะเข้ามาแทนมนุษย์ค่ะเพราะตอนนี้ค่ะเจ้าของธุรกิจต่างๆวิ่งเข้าแล้วค่ะว่าเฮ้ยงานฉันต้องเดินอ่ะฉันต้องใช้อะไรในเมื่อคนแม่งติดไปแล้วกูใช้หุ่นยนต์โลกบังคับให้เจ้าของรวยๆเขาไปจ้างหุ่นยนต์แทนคนแล้ว ยังไม่รู้ตัวอีกว่าจะกลับไปไม่มีงานทำ ถ้าคุณไม่เก่ง จนเขาจะต้องง้อคุณโอกาสตกงานสูง และถ้าสมองคุณไม่ได้พัฒนาหรือมีการ create ขึ้นเขาก็เอาคนที่ create และเงินเดือนต่ำกว่าคุณเข้ามาสิทำไมต้องเอาเป็นคุณน่ะ แต่โลกออนไลน์มันต่างกันค่ะรายได้มันไม่มั่นคงลูกเพราะมันขึ้นตลอดเวลาตั้งแต่ทำธุรกิจออนไลน์มาปีที่4แล้ว ยังไม่เคยที่จะยอดลดลงเลยงงมากธุรกิจขาขึ้นตลอดเวลาต้นทุนไม่มีค่ะอีสีไม่มีต้นทุนเลยคุณจิตาทำธุรกิจมาฟรีไม่ได้ลงทุนสักบาท ก็เลยทำ TSW ออกมาเพื่อทำให้คนลงทุนน้อยสุดและได้ผลลัพธ์มากสุดมึงแค่ขยันมึงแค่ออกมา แค่เรียนรู้และพัฒนาถ้าคิดว่ายากไม่ต้องทำค่ะเชิญไปลงทุน3ล้าน5ล้าน10ล้าน20ล้านเปิดหน้าร้านต่อไปค่ะ หอยใหญ่แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่หอยเลยเอาที่หอยเบิกบาน เอาที่หอยสลานใจแล้วแต่เลย ตอนนี้ใครที่สต็อกของเตรียมตัวครับร้องไห้คร่ำครวญครับใครสต็อกของไว้10ล้าน20ล้านเอาเท้าก่ายหน้าผากครับดอกเบี้ยในขณะที่ดอกเบี้ยวิ่งขึ้นธุรกิจ ย่ำแย่ คนที่มีหน้าร้านตอนนี้ร้องไห้กันหนักมากเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ เขาจะเอาคุณเหรอคะ ตอนนี้อะไรคะที่ยอดปังมากเลยบริษัทขนส่ง ส่งของกันโอ้โหจ้าละวัน ตอนนี้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆส่งออนไลน์หมดแล้ว เพราะเขาเห็นช่องทางแล้วว่าออนไลน์ต่อไปคนสั่งแล้วลองสั่งต่อเนื่องสัก20วันสิ กว่างานจะเปิดอีก 2-3 เดือน เปิดหรือเปล่าก็การันตีไม่ได้ นักเรียนตอนนี้โรงเรียนส่งแพลตฟอร์มมาให้นักเรียนเรียนออนไลน์แล้วไม่ต้องไปแล้วไม่แน่ใจว่าโรงเรียนจะเปิดหรือเปล่า คำถามคือถ้าห้างเปิดเขาจะจ้างมึงเหรอคะในเมื่อยอดออนไลน์เขาปังกว่าค่าใช้จ่ายน้อยกว่า ถ้าธุรกิจเปิดเขาจะจ้างคุณเหรอคะในเมื่อตอนนี้ธุรกิจเขาเดินได้แล้วไม่ต้องใช้คุณนะคะ โอ้ยงงไปหมดคิดสิลูกอุ้ย ปัญญาชนต้องคิดได้ลูก เราต้องฉลาดค่ะเราต้องเรียนรู้กับคนเก่งค่ะครูเองในฐานะจบม.6 ครูเองในฐานะคนจนมาก่อนแต่เดินเส้นสำเร็จมาก่อนเลยบอกเว้ย มึงต้องตื่น ถึงเวลาตื่น ถ้าครูบอกว่ามึงขายของออนไลน์สิจะรวยครูบอกไม่รวยหรอกขายของออนไลน์ยังไงก็ไม่รวย จะรวยต้องมีตัวแทน ขายอย่างเดียวไม่รวยหรอกวันนี้มึงเสียงแหบมึงไม่ได้ขายเงินมึงไม่มีมึงลองเสียงแหบติดกัน30วันกินอะไรวะ แต่ถ้ามีตัวแทนที่สำคัญต้องมีตัวแทนและมีระบบด้วยถ้าเป็นตัวแทนไม่มีระบบตายค่ะสร้างกี่ทีล้มเหลวค่ะ แต่ TSW มีระบบค่ะดึงข้อดีของเครือข่ายมารักษาคนในระบบ คุณตาสอนมีรุ่นพี่สอนคนเก่งๆประสบความสำเร็จทุกคนที่สอน ผลลัพธ์ปังที่สุดในโลก ถ้าวันนี้คุณจะต้องมานั่งสอนทุกขั้นตอนให้กับคนตายพอดีค่ะ มีทีมงาน100คนไม่รวยหรอกค่ะ แค่พอได้ค่ะแค่มีเงินล้าน ตัวแทนที่เปิดบินนะแค่มีเงินล้านแต่ถ้าคุณจะเอารวยเอารอดคุณต้องสร้างตัวแทนเป็นพันๆคน และพันคนคุณจะสอนทุกคนไหวหรอไม่ไหว ทำยังไงครูเรามีระบบ เราสอนคนค่ะ1 2 3 4 5ทำอะไรวันนี้หนูไม่เป็นเลยแม่เริ่มต้นอะไรดีไม่มีทุนด้วย 3,500 บาทเพื่อจะได้ขยายถ้าสำหรับตัดสินใจที่จะเริ่มรวยนะตัดสินใจที่จะเริ่มรวยลงทุนแค่ 3,500 ตัดสินใจโคตรรวยเลย ลงเป็น VIP ค่ะได้เรียนคอร์ส 200,000 กว่าบาท Millionaire Academy 79,000ได้เรียนคอร์สผู้นำ หลักล้านนะผู้นำนะคะผู้นำของ TSW นะคะราคา 150,000 บาท2คอร์ส 230,000 คุณขึ้นผู้นำหลักแสนคุณได้เรียน Millionaire Academy 2รวมแล้วทั้งหมดนะคะ3คอร์สเกือบ 300,000 คนฉลาดเขาต้องเรียนรู้กับคนสำเร็จ และเอาเวลาไปเรียนรู้กับใครหรอ คุณตาพูดวันหนึ่งใน TSW อะค่ะไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ บางทีส่งเป็นแค่เสียงตั้งใจฟังหน่อยไม่ได้หรอ เนี่ยเหรออยากสำเร็จ ตอนทำงานประจำเพราะเจ้านายมองแล้วส่องกล้องอยู่เหรอเลยตั้งใจ พอเป็นงานของตัวเอง ทำไมถึงไม่มีใจในการทำ บอกหมดค่ะว่าอ้าวเดี๋ยวVIP เชิญตัวแทนเข้ากลุ่มนะคะบอกหมด บอกทุกอย่าง แล้วก็ต้องมาถามอีกค่ะว่า ต้องจ่ายเงินไหม คนสมัครใหม่390เข้าโปรเจกต์อยากได้สินค้าบวกเพิ่ม70 บาท แค่460 บาทได้เรียนกับผู้นำหลักแสน เนี่ยครูเข้าใจนะเหตุผลของคนที่ไม่สำเร็จอ่ะมันอ้างเยอะมันไม่ฟังอะไรเลยแล้วมันก็แบบอยากจะถามให้ได้ความรู้จากปากคือแบบสิ่งที่เราต้องเจอปฏิเสธไม่ได้ค่ะคนที่ไม่มีการฟังแต่อยากสำเร็จแค่อยากแต่ไม่รับผิดชอบด้วยการเรียนไม่เรียน จะสำเร็จได้ไง สำหรับ460 บาทไม่รวยค่ะพูดเลยว่าไม่รวยค่ะได้แค่แนวทางการประกอบว่าเฮ้ยกูจะขายของออนไลน์ทำยังไง อ่ะ บอกได้ว่ามีรายได้300ถึง 2-3 พันได้ไหมได้ แค่460ไปเรียนวิธีค่ะคุณอยากรวยเพิ่มคุณไม่มีตัวแทนไม่รวยหรอกค่ะเพราะ460มีตัวแทนไม่ได้คุณเป็นแค่ตัวแทนไม่สต็อก ไม่มีทางรวย แต่ทำงานเหมือนเป็นเงินเดือนประจำทำได้เดือนละ10,000 20,000ชอบทำได้ลงทุนแค่460 บาทได้เข้าไปเรียน460เป็นค่าคอร์สได้ SM สมส่วน1กล่องกล่องละ390 บาท พูดตรงๆไม่มีทางค่ะโอ้ย460มึงจะหาเงินได้เป็นล้านเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เหมือนทำงานเป็น สาวโรงงานอะอยู่ใน sideline แล้วมึงหวังว่าอยู่ในไลน์อะไลน์ผลิตแล้วมึงหวังว่าเขาจะขึ้นเงินเดือนให้มึงล้านหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ คุณภาพการงานมันคือคุณภาพของรายได้ไง แล้วหนูจะเริ่มต้นยังไงดีแม่ถ้าเกิดหนูอยากจะมีรายได้มากขึ้น 3,500 ค่ะ เพราะมันหาตัวแทนได้คุณจะมี rate กำไรส่วนต่างแต่ถ้าคุณเป็นตัวแทนไม่สต็อก rate มันชน rate คุณมีตัวแทนไม่สต็อกเยอะมันคุณไม่ได้อะไรไงเพราะราคา rate มันเท่ากันเนี่ย คุณอยากได้เพิ่มคุณก็ขยับตัวเองค่ะเป็น small ค่ะอยากได้เพิ่มอีกอ่ะเป็น gold อยากได้กำไรเพิ่มอีกอ่ะเป็น large เป็นไซส์ใหญ่อ่ะอยากได้เพิ่มอีกเป็น VIP ค่ะ VIP คือกำไรสูงสุดของบริษัทและได้เรียนคอร์สอย่างที่ครูบอกมา ก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจ คุณตาพูดตลอดยกมือไหว้ตลอดว่าไม่พร้อมอย่าท้าไม่พร้อมอย่าโอนมันเสียเวลาค่าพนักงานค่าแอดมิน ค่าที่เขาต้องมาเช็คสลิปคุณ อย่าทำเหมือนเล่นขายของเล่นลูก นี่คือบริษัท ไม่พร้อมไม่ต้องทำ พูดตลอดคุณไปให้ใครเขามาลงทุนโดยที่เขาไม่พร้อมมันไม่ได้ บอกตลอดถ้าเขาไม่ดูคลิปอย่าให้เขาเปิดบิลใช่ไหม เอาปืนเอามีดไปขู่เขาเหรอเขาถึงมาลง ถูกไหมคุณตาบอกตลอดค่ะ คุณต่างหากที่ทำไม่ละเอียดรอบคอบแล้วหวังว่าเฮ้ยฉันจะประสบความสำเร็จ คุณไม่ได้ฟังต่างหากคุณตายกมือไหว้ตลอดว่าอย่าทำนะอย่าทำนะ งานอะไรที่ส่งต่อไม่ได้ไม่มีสิทธิ์รวย ขายของคุณไปดูค่ะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ยอมรับว่ามีรายได้มากกว่าคนทำงานประจำแน่นอนอยู่แล้วแต่ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งกล่องเสียงหรือเสียงไม่มีมีโอกาสสูงค่ะคุณไปดูแม่ค้าที่ขายออนไลน์ทุกคนจะ กินน้ำผึ้งทุกคนแล้วบางทีก็ต้องหยุดไลฟ์ค่ะ นั่นหมายความว่ารายได้คุณต้องเริ่มใหม่ตลอดเวลาค่ะ แต่การทำธุรกิจออนไลน์ต่างกันค่ะอย่างครูทำธุรกิจก็เหมือนเจฟเบซอสค่ะ เจ้าของ Amazon.com เขาสร้างแพลตฟอร์มไว้ ทุกคนมาใช้แพลตฟอร์มเขาร่ำรวยค่ะตอนนี้เหมือนกันค่ะเราสร้างแพลตฟอร์มคือ TSW ไว้คุณมองให้ออกนะคะเรามีสินค้าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าอีกหน่อยเราจะเอาสินค้าของหลายๆคนเข้ามาในแบรนด์ของเราด้วย คุณมีแพลตฟอร์มที่คุณไม่ได้ลงทุนแล้วอะที่เหลือคุณแค่ซื้อกินซื้อใช้รักษาสิทธิ์ของคุณ คุณมีแค่ขยายบอกต่อไม่มีใครไม่อยากใช้สินค้าดีๆค่ะสินค้าเราเทียบเท่า counter brand ระดับโลกค่ะ ใครได้ใช้ติดใจทุกคนคุณตาเป็นผลผลิตของผลิตภัณฑ์ค่ะหน้าเด้งหน้าเด็กขึ้นอย่างนี้ตลอดเวลา คุณเทียบ ที่มหากาพย์21 วันกับปัจจุบันได้นะคะ ว่าไหนหน้าเด็กกว่า คุณเทียบได้นะคะว่า หน้าเด็กลงจริงๆและเป็น product lover ด้วยไม่ใช่เป็นคนที่แบบตอแหลแบบไม่ได้กินของตัวเองแล้วบอกว่าของตัวเองดีไม่ใช่ ลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวรู้ค่ะว่าครูเป็นคนที่แบบมีวินัยในการกินมากครูไม่เหมือนคนอื่นคือกินมั่งไม่กินมั่งน้ำจ๋าน้ำหยิบไอ้น้ำให้หน่อยลูกโลลิต้ากล่องสีชมพู ใช่ หลายๆคนถามครูขาตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปอันนี้นะ สำหรับใครที่สนใจร่วมงานนะคะลงชื่อตรงนี้ขอร้องเลยอย่าทักครูส่วนตัว ครูไม่มีเวลาตอบหรอกลูกมันเยอะจัดนะคะ ดังนั้นถ้าคุณสนใจร่วมงานเม้นตรงนี้นะคะคุณมีทีมงานคุณภาพแนะนำนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาว่าเฮ้ยตอนนี้ โลกมันบังคับให้คุณต้องทำออนไลน์ทำอะไรดีขึ้นทั้งทีขึ้นให้ถูกตึกไปเลยคุณตาการันตีด้วยชีวิตเลยค่ะและ TSW ครูกล้าสาบานว่าสิ่งที่ครูทำจิตตั้งต้นครูคือช่วยคน ถ้าคุณไม่มีระบบที่ส่งต่อได้คุณขายเย็นวันตายค่ะคุณไม่มีวันประสบความสำเร็จ วันนี้ชั่วโมงเศรษฐีเศรษฐีใช้ leverage power คือคานผ่อนแรงค่ะคานผ่อนแรงของเราเราดึงข้อดีจากธุรกิจเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายคุณต้องนัดเข้ามาประชุมตอนนี้ธุรกิจเครือข่ายสั่นไหว กูจะประชุมยังไงประชุมออนไลน์ แล้วกูจะหาคนยังไงเพราะกูไปหาเขาไม่ได้มีปัญหาแล้วค่ะแต่ TSW ค่ะเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะเพราะคุณสิตาสร้างธุรกิจมาเข้าปีที่4แล้วค่ะ เราเตรียมความพร้อมมา4 ปีแล้วค่ะ เพราะเรารู้ว่าเทรนด์ของโลกยังไงก็บังคับและมีหุ่นยนต์แน่นอน คนจะร่ำรวยจากการค้าขายเรารู้อยู่แล้ว แต่ในยุค 5G คนจะร่ำรวยจากการใช้ระบบ เรารู้อยู่แล้ว เราเปลี่ยนไปก่อนโลก โลกมาเปลี่ยนตามเราที่หลัง ครูคิดระบบ Teacher สิตามา อุ้ยมันยังไม่ work คนยังรวยน้อย สร้าง TSW ออกมา อันนี้คือที่สุดของที่สุดละ เป็นระบบที่ส่งต่อได้ใช้ leverage power ค่ะ คานผ่อนแรงคือ เมื่อคุณมีตัวแทน เยอะๆๆแล้วตัวแทนคุณเปลี่ยนความคิด ทุกคนจะเป็นตัวแทนทรงพลัง ตัวแทนคุณพลเพชรของคุณ เมื่อตัวแทนของคุณทรงพลังคุณพลฟ้านะ สว่างเจิดจ้าปั๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณคือยอดธุรกิจของคุณค่ะ มันจะปัง จากชั่วโมงของคนเหล่านี้คุณช่วยเขาให้เขามีความรู้ win-win ค่ะ คุณช่วยเขาให้เขามีความรู้เขามีรายได้ คุณมีรายได้ ยิ่งคุณสร้างคนมีรายได้มากเท่าไหร่คุณยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น แต่การขายของออนไลน์คุณทำไม่ได้เพราะคุณต้อง control คนค่ะ ไหนมิจฉาชีพเอ่ยแกล้งมาให้โอนของหรือเอามาขายถูกๆแล้วก็ไม่ได้ของ แล้วก็โอ้มิจฉาชีพหลายรูปแบบค่ะ การส่งต่อลำบากมากค่ะ ติดกระดุมไม่ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อคุณตัดสินใจเป็น VIP ของ TSW คนติดกระดุมให้คุณคือครูสิตา คุณได้เรียนกับครูสิตาค่ะ ครูบอกเลยค่ะว่าคนที่ครูนะคะ ได้เรียนกับครูทุกคนนะ คุณได้เรียนกับคนสำเร็จจริงๆ ได้ใกล้ชิดครู แม้ในคอร์สพิเศษต่างๆ คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น1,000,000%แต่คนที่เรียนยังไม่ได้เข้าคอร์สข้างใน ก็สำเร็จค่ะระดับหนึ่ง แต่มันจะมีจุดค้างเติ่งค่ะ แต่คนที่ได้เข้าเรียนข้างในสำเร็จทุกคนค่ะ ครูกล้าเลยค่ะ คนที่ขึ้นยอด100 ล้านของครูทั้งหมดนะฮะ เรียนคอร์สทุกคน รวมถึงหลายแบรนด์ด้วยพี่ตุ้มสุชาดาสระม่วงนี่เจ้าของแบรนด์ 4YL นะคะก็เข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ TSW ไม่แน่ค่ะอีกหน่อย เราถอดสินค้าบางตัวออกแล้วเอาแชมพู 4YL เข้ามาก็ได้ค่ะ นึกออกไหมคือเราตั้งใจช่วยทุกคนอยู่แล้วค่ะกับระบบ TSW ของเรา เพื่ออะไรคะเพื่อทำให้คนได้เกิดการตื่นรู้และมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะมันคือที่สุดของแบรนด์แล้ว มันมีระบบที่ส่งต่อได้ติดกระดุมเม็ดแรก หลายคนค่ะ ลูกศิษย์ครูค่ะครูได้ทำการทดลองคือครูพูดแบบนี้ไป แต่พอไปถึงปลายทางมันเพี้ยนนะคะ ครูจึงคิดว่าแล้วทำอย่างไรให้คนเหล่านั้นได้ประสบความสำเร็จและได้ใกล้ชิดครูอ๋องั้นครูต้องสอนเองครูทำคอร์สสอนเองค่ะคอร์สผู้นำหลักล้านของ TSW ครูสอน Millionaire Academy 1 Millionaire Academy 2ค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณเรียน3คอร์สนี้คุณไม่จับเงินล้านเป็นไปไม่ได้ค่ะ ถ้าจะมีข้อเดียวที่เป็นไปไม่ได้คือมึงไม่ได้ทำ confirm ถ้าทำยังไงก็รวย โอเคถ้าสนใจร่วมงานนะคะพิมพ์ไว้ตรงนี้นะคะแล้วคุณก็เลือกไปว่าคุณจะเลือกกับใครก็เลือกนะคะพรุ่งนี้เราจะสอนสำหรับคนที่เริ่มต้นลงทุนแค่460 บาทนะคะคุณจะได้เรียนกับผู้นำหลักแสนสอนคุณนะคะ16 วันนะคะแต่สำหรับใครที่ตัดสินใจร่วมงานเพื่อขยายความรวยได้เลยคุณจะเห็นช่องทางรวยค่ะในคอร์สนี้นะคะเพียงคุณเริ่มต้น 3,500 บาทพิมพ์แบบนี้นะคะว่าหนูพร้อมเริ่มต้นสร้างรวย 3,500 บาทพิมพ์แบบนี้นะคะและ คุณเลือกเลยว่าคุณจะเลือกใครหรือมีใครทักไปคุณก็เปิดเพิ่มเขาเป็นเพื่อนค่ะคุณจะได้เห็นข้อความหนูพร้อมสร้างรวยเริ่มต้น 3,500 บาทค่ะ ใครที่อยาก up ตัวเองเป็น VIP ค่ะครูบอกนี่ช่วงของคุณเลยถ้าช่วงนี้คุณไม่ up คุณพลาดจริงๆนะคะมันเป็นช่วงที่ดีที่สุดของธุรกิจอะไรล่ะที่คุณจะลงทุนไม่ถึงแสนแล้วสร้างกำไรหลักล้านได้ครูบอกว่าแทบไม่มี ในยุคนี้ด้วยแล้วคุณจะออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวยังไงคุณจะหาลูกค้าจากไหนคุณตอบไม่ได้ใช่ป่ะแต่ TSW มีทุกคำตอบที่คุณอยากรู้ค่ะว่าฉันจะหาลูกค้าจากไหนฉันจะเริ่มต้นยังไงทุกอย่างมีสอนหมดค่ะพรุ่งนี้จะเริ่มสอนจากผู้นำหลักแสนที่จากคนที่ no nick no name เฮ้ยสร้างกำไรอาทิตย์เดียวแสนลงทุนแค่ 80,000 กว่าคืนทุนตั้งแต่แรกแล้วอะสร้างกำไรกันเดือนหนึ่ง 2-3 แสนบางคน4 แสนบางคน5 แสน ทองไม่รวมอีกเพียบ พิมพ์ให้ดีนะคะพิมพ์ให้ถูกวันนี้มันคือการเสียเวลามากที่คุณยังไม่ตัดสินใจเป็น VIP เพื่อเข้าไปเรียนติดกระดุมเม็ดแรกกับครูสิตาค่ะเพราะอะไรรู้ป่ะคุณก็มัวแต่ไปล่าดูคนนู้นดูคนนี้เฮ้ยกระโดดไปคนนั้นคนนั้นเขาตื่นรู้จากครูเขาตื่นรู้อะไรโคตรเสียเวลาเลยเพราะเสียงแม่งอาจจะเพี้ยนก็ได้ ทำไมไม่เอาเวลาที่มีค่าไปพัฒนาวะอธิษฐานจิตดิ ถ้าผู้หญิงคนนี้จะทำให้กูรวยจริงให้กูหาเงินมาเป็น VIP ได้ ถ้าคุณหาเงินไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเป็นไงจบปะง่ายจะตายเป็น VIP จะได้ติดกระดุมเม็ดที่หนึ่งรู้เปล่าสิ่งที่มันแพงมากที่สุดในชีวิตคุณอะ มันไม่ใช่ของนอกกายเลยนะเว้ย มันคือเวลาของมึงเว้ย แม่งไม่รู้ว่าวันนี้ คือวันเริ่มต้น ในการมีชีวิตอยู่ของมึงหรือมันคือวันสุดท้ายในการมีชีวิตอยู่ของมึง ทุกคนที่เรียนค่ะประสบความสำเร็จหมดถ้าคุณเรียนเหมือนครูสิตาคุยกับคุณสองคนและคุณทำ แบบ กระทืบความเชื่อลงไปแบบสุดตีนว่าเฮ้ยกูเป็นไปได้กูทำได้ พรุ่งนี้เริ่มสอนนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะเปิดบิลเท่าไหร่จะ460 3,500 28,000 55,000 หรือ 85,000 คุณจะได้เรียนคอร์สผู้นำหลักแสนทุกคน ตอนนี้คุณเขียนมาให้ชัดเจนเลยค่ะว่าพร้อมรวยเริ่มต้น 3,500 บาท จะได้ชัดเจนว่าใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะอ่ะระหว่างนี้ครูช่วยคนต่อแล้วกันเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึง มีน้อยนะคะครูบอกก่อนว่า ตอนนี้หลายคนหามากนะคะตัวนี้โลลิต้าของครูนะคะซึ่งต้องบอกว่าหลายคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะแล้วครูเองเป็นสะเก็ดเงินนะคะมีอาการปวดกระดูกหรือเวลาครูไปสอนคอร์สแล้วครูใช้เสียงเยอะมีอาการอักเสบของเซลล์ตัวนี้บางคนคิดว่าเป็นแค่อกฟูรูฟิตช่วยระดับฮอร์โมนจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวนี้เป็นเหมือนอาหารเสริมปรับหยินหยางนะคะใครที่ข้างใน ร้อนก็จะปรับให้เย็นขึ้นใครที่ข้างในเย็นก็ปรับให้ร้อนขึ้นนะคะอบอุ่นขึ้นนะคะปรับสมดุลหยินหยางนะคะกินแล้วหน้าเด็กนะคะกินแล้วสุขภาพดีกินแล้วไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยนะคะตัวนี้ถ้าอ่านสรรพคุณด้านหลังจะมีสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องของการต้านไวรัสด้วยนะคะทำให้สุขภาพแข็งแรงเยอะจริงๆนะคะต้องบอกว่าใครได้ลองคงจะหลงรักซึ่งเหลือจำกัดมากนะคะหลายคนอยากจะได้โลลิต้าใครที่อยากจะได้ครูบอกว่าคุณต้องลองสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องระบบของระบบสืบพันธุ์นะคะกินโลลิต้าช่วงแรกแม่ขากิน2 อาทิตย์ไปเป้าหนู ตกขาวหนูเขียวเลยค่ะนั่นแหละค่ะขับสารพิษคุณมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งแต่คุณไม่รู้เป็นมะเร็งเกี่ยวกับมดลูกนะคะถ้าตกขาวเขียวบางคนตกขาวดำแม่ครูติตาตกขาวเขียวเลยแล้วแม่ครูหาหมอเรื่องการปวดท้องบ่อยมากอันนี้เอาเรื่องจริงมาเล่าเลยนะคะหลังจากกินโลลิต้าไปบางคนกินโลลิต้า2 อาทิตย์เป้าเหม็นมากเลยไม่ต้องตกใจค่ะเขาขับสารพิษออกนะคะจะออกมาทางฉี่ทางอึทางตกขาวของคุณนะคะไม่ต้องตกใจนะคุณติตากินประจำอยู่แล้วนะคะต้องบอกว่านอกจากความเด้งเด็กนะคะความดูสุขภาพดีของคุณแล้วนะคะสิ่งที่คุณจะเห็นเลยคือร่างกายคุณมันแข็งแรงมากค่ะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยค่ะสุขภาพดีมากเวลามีร่างกายอักเสบตรงไหนกินโลลิต้าไปช่วยบรรเทานะคะนั่นคือสิ่งที่ครูได้ผลลัพธ์นะคะรวมถึงลูกค้าที่รีวิวกินไปอย่างครูดาด้านะคะกินไปจากคนไม่เป็นประจำเดือนนะคะตัดมดลูกไปแล้วอะ แต่กินโลลิต้าไปแค่1 เดือนค่ะประจำเดือนมาปกติเลยหลายคนที่กินแล้วเห็นผลลัพธ์เยอะมากกับโลลิต้าค่ะอย่าหาว่าครูคุยค่ะคุณต้องลองกินนะคะกินไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพของคุณวันนี้เราไม่ได้ใส่ส่วนผสมเหมือนที่ยี่ห้ออื่นขายคือเค็มโอเวอร์มากและใส่สารที่มันกระตุ้นให้นมดึงนมใหญ่ไม่ของเรากินจากนมชี้พื้นนมชี้หน้าจริงแต่มันไม่ได้ชี้ถึงขนาดนี้นะคะนมหน้าอกมันยกขึ้นนะคะทำให้คุณเหมือนมีฮอร์โมนหนุ่มสาวกลับไป14 ครั้งระบบสืบพันธุ์ช่วยได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะในเรื่องของผู้หญิงผู้ชายที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะตัวนี้ก็ช่วยดูแลนะคะพอฮอร์โมนเราดีเรากลับมารู้สึกเด็กอีกครั้งช่วยหลั่งกัดช่วยนะคะทำให้ growth hormone นะจะฮอร์โมนที่มันเจริญเติบโตของเรานะทำให้เป็นฮอร์โมนหนุ่มฮอร์โมนสาวเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาโลลิต้านะคะ1กล่องอยู่ที่ราคา790 บาท790 บาทบอกเลยว่าคุณเป็นกินเป็นประจำเลยนะคะจะดีมากสำหรับบางคนเป็นแล้วปวดท้องประจำเดือนบางคนเป็นไมเกรนกินหายนะคะหลายคนนะคะที่ลูกศิษย์ครูนะอยู่ ที่ลาวเนาะไทรอยด์เป็นพิษกินเอเซนาไปสุขภาพดีขึ้นค่ะแต่ก็ยังไม่หายไทรอยด์เป็นพิษปรากฏว่าเธอกินโลลิต้าไป1 เดือนเท่านั้นนะเธอบอกว่าคุณหมอให้เบาให้หยุดยาไทรอยด์เป็นพิษ อันนี้คือสิ่งที่เขารีวิวคุณเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะคะครูขายมาเข้าปีที่4แล้วกับโลลิต้าซึ่งครูเหลือของอยู่แค่ประมาณ100 กล่องนะคะ100 กล่องเท่านั้นใครอยากได้โลลิต้าพิมพ์มาใครอยากได้โลลิต้าพิมพ์มานะคะทักที่ Line @tsw teacher sita Line @tsw teacher sita 1กล่อง790 บาทส่งฟรี1กล่อง790 บาทส่งฟรีค่ะ1กล่อง790 บาทส่งฟรีกล้าท้าเลยนะคะสำหรับใครที่อยากลองของแนะนำว่า14 วันอย่าเพิ่ง featuring กันกับสามีนะคะห่างๆกันไว้ก่อนรักกันไว้ก่อนเอาไว้นะคะสามีประทับใจแน่นอนนะคะวงแหวนไซเคิลของคุณจากหลวมโคกคากโคกคากดังคงแคงคงแคงนะคะวงแหวนไซเคิลของคุณจะฟิตแนบสนิทนะคะรู้สึกเหมือนคุณนะคะ เป็นสาวอีกครั้งนะคะน้ำจะเต็มเขื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะกับโลลิต้า14 วันห้าม featuring นะคะสำหรับใครที่อยากลองของเพราะถ้าคุณลองทุกวันมันจะไม่รู้นะคะเราอย่าเพิ่งเบิ้ลเครื่องนะคะรอ14 วันก่อนกล้าท้าเลย1กล่อง790 บาทใครที่เป้าเหม็นเป้าเน่าเดินไปไหนแมงวันชอบดมเป้าชอบตอมเป้าหรือหมาชอบดมเป้าอยู่เป็นประจำหมาดมแล้วหมาสลบ นะคะโลลิต้าช่วยได้นะสามีไม่ชอบแกะของขวัญแกะไม่ไหวใจเพลียนะคะตัวนี้ช่วยได้เลยโลลิต้านะคะเป้าเหม็นเป้าเน่าสังเกตดูเวลานั่งอยู่แล้วหมาดมเป้าไหมแมงวันตอมเป้าหรือเปล่านั่นแหละค่ะสาเหตุเพราะบางทีเราไม่ดมกลิ่นตัวเองแล้วมันชินเนาะ โลลิต้าช่วยด่วนเลยนะคะ790 บาท